ดูยาซ้ายก่อนวะ ยัดซ้ายอะ เฮ้ยเฮีย
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
สองตัวดูสองตัว ซ้ายซ้าย
Enemy down.
<laughs> ควยเสียงหูฟังร้านอย่างกากเลยโคตรแสบหูอะ ขวาขวา
ขอกำลังเสริมด้วย
ในห้อง ไปเกิดแล้วล่ะไอ้เฮีย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยาวห้าชั่วโมงเองเฮียเดี๋ยวกลับไปที่บ้านต่อ สองตัว ซ้ายซ้ายซ้ายดุน
Man down. Man down.
เกิดสไน
Cloaked enemy detected. Enemy spotted.
ลงห้อง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หน้าหน้าดินตัวนึง เจอมึงอะ
Enemy down.
ขวาเพื่อนดันแล้วขวาสไน ไหนพุทธไอสัตว์ ที่ไหนวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มีซากแล้วมั้ง
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ดินลงโดน
Enemy down.
ดินลงดินลงดินลงกูโดนสไนด์โอ้โหเฮียโดนแฟด
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ลองดินลง
Enemy down.
ถัดลงดินอะ
Cloaked enemy detected. Enemy spotted.
ทำลายศัตรูให้ราบคาบ
Need cover fire.
ซากซาก อ่า หวยเป็นตัว เฮ้ยยิงที่อะไรโดน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Man down. Man down.
ดินลงไว้ฮะ เฮ้ยดินสองนะดินสองโหโดนสไน เจอสองตัว เนี่ยใบก้อนมาว่ะ ดินลงห้องดินเจอสไนตายซาก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ดินลงกูโดน สัตว์
Enemy down.
ดินสองดินสอง อยู่หน้าเกิดอ่ะ เกิดมัน ไปไม่ได้ไอ้สัส
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่มีไม่มี เฮ้ยระวังดินลงไอ้ดิน ระวังระวัง
Man down. Man down.
สามตัวสามตัวดินสามดินสาม เฮ้ยหน้าห้องขาวแล้ว ทนายแม่งไอ้สัส ห้องขาวเจอมึงอะไปเชื่อมเกิดเชื่อมเกิดแล้ว อ่าไม่ตาย บนบนคือเหี้ยอะไรวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อืม
เก็บระเบิด
Man down.
อ๋อ
Man down.
โหไวว่ะ
ผมแฟดสั้นไปสองลูก
ไอ้เหี้ยบ้านอยู่พัทยาไง เออ อยู่สองที่หอกูอยู่กรุงเทพ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มาศาสนาให้
ยังไม่ตายว่ะแจ๊
Man down. Man down.
ซ้ายทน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 าย
ดูสั้นหน่อยดิ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย อยู่ในห้องแล้วไอ้เนี่ย กลัวเพื่อน กดอาวับซาก ซากตายเฮียยิงโดนหัวเว้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตัวนี้ละไอ้สัส
Man down.
ที่นี่รู้
Man down.
หลังมา
User joined your channel.
หรอครับ เอาเข้ามา เอาดิไอ้สัตว์ ใบก้อนเหรอ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ในห้องตัวในท่อ
Man down. Man down.
โดนเดี๋ยวมันลงท่อนะ
ได้ยินปะ
ซากซากตายลงเลยดุน ได้ยินพี่ได้ยิน
เออได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
ไอ้กูเข้าไอดีได้ยังเนี่ย
ยังยังแข่งอยู่แมปแรกไม่จบเลย
Enemy.
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
วางอยู่ ไม่ได้มา ฝัดทิ้งห้องแล้ว หาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ